คุณแม่ต่อเตยนะคะ ขอบคุณดาวที่หย่อนมาให้ยังไงก่อน สวัสดีแม่โบแอบติดตามแม่เงียบๆมาตั้งแต่คลอดน้อง ตอนนี้น้อง หนึ่งจุดห้า ขวบแล้วค่ะ ยังกินนมแม่อยู่สายปั๊มล้วนประหยัดเงินเยอะเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับความรู้ดีๆค่ะ โอ้ยคุณแม่ค่ะ คืออะไรยังไงก่อนปื้มไม่ไหวแคปหนึ่งสองซ้ำนะคะเนาะ คือนี่ลงทุนไปเติมดาวมาหย่อนให้กันเพื่อมาบอกว่าฉัน success แล้วหรอหรือยังไงนะคะเนาะดีใจขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะขอบคุณที่อยู่เป็นหลักฐานให้คุณแม่ๆนะคะ ในเพจเรานะคะเนาะได้รู้ว่าเนี่ยบอกแล้ว พูดมาเสมอทำไมถึงเขาขึ้นแฮชแท็กว่านมแม่ง่ายๆกับแม่โบ มันง่ายจริงๆ ขอแค่เข้าใจนะคะอย่าเลยออกมามาพูดว่านมแม่ง่ายๆ เพราะเราไม่อยากให้คุณแม่ค่ะ ต้องไปดำดงนะคะแบบแบบงมป่างมดง งมฝุ่นงมอะไรไปทั่ว มันโอ้ยมันหมดยุคแล้วที่จะไปงมอะไรก่อนนะคะเนาะมันมีคนลองผิดเจ็บปวดมาให้เธอแล้ว เธอทำไมจะต้องเอาตัวเองไปเจ็บนะคะเนาะแต่ขอให้เธอแค่รู้ไว้ว่า แม่ทุกคนคลอดลูกมามีนมให้ลูกกินแน่ แต่เหนือสิ่งอื่นใด เธอต้องบอกตัวเองก่อนนะ ว่าฉันเลือกที่จะเดินเส้นทางนี้ และฉันจะมีนมแม่ให้ลูกนะคะ ฉันกินนะคะ แม่ทุกคนที่คลอดมีนมแม่ให้ลูกกินแน่ แต่นมมันจะไหลก็ต่อเมื่อเราทำอะไรกับหัวนมและลานนม ดังนั้นถ้าคุณแม่ค่ะทำอะไรกับหัวนมและลานนม ให้ลูกดูด สามีมาช่วยดูดยังได้เลย เรียกสามีลูกไม่ดูดมาช่วยดูดหน่อย นมมันไม่ออก แกดูดให้ฉันหน่อยเหมือนตอนนั้นน่ะอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ แต่ต้องดูดให้ถูกแค่นั้นเอง ถ้าสามีดูดนึกออกปะเขาจะต้องจินตนาการแบบนิดหนึ่งมันจะต้องดูดอีก feel หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคนละ feel นะคะเนาะ เออ แล้วก็ใช้เครื่องปั๊มนม ถ้าเมื่อไหร่เรามีการทำอะไรกับมัน แล้วเราทำเสมอวันหนึ่งทำแปดครั้งเนี้ยค่ะ แล้วเราทำอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งเดือนหรือแล้วแต่ที่เราต้องการที่จะมีมันเท่าไหร่ เราทำมันสม่ำเสมอตลอดต่อเนื่อง เรามีมันอย่างแน่นอน โดยที่เราค่ะ ไม่ต้องไปเสาะแสวงหากินนะคะ everything jingle bella ที่เขาทำขึ้นมา นึกออกไหมคะเนาะ ถามว่า everything jingle bella นะคะ ที่เขาทำขึ้นมานะคะ มีส่วนช่วยไหม อาจจะบ้าง หรือเปล่าเราไม่ทราบนะคะ ในส่วนของตรงนี้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดไม่อยากให้คุณแม่ไปคาดหวังอะไรจากอันอื่น ให้เราคาดหวังจากตัวเรานะคะเนาะ ขอบคุณนะคะที่มาแบบว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรรีวิวนะคะ ความสำเร็จให้กันฟังดีใจที่สุดนะคะ คนทำเพจนะคะ ดีใจที่สุดก็คือว่าผลลัพธ์เกิดกับคนที่ติดตามนะคะ ถ้าผลลัพธ์เกิดกับคนที่ติดตามแสดงว่ามัน work แสดงว่าสิ่งที่มันพูดเนี่ยมันทำได้จริง แต่ถามว่ามันอาจจะมีคนที่สำเร็จกับคนที่ไม่สำเร็จนะคะ แต่หลายๆคนก็สำเร็จแต่ไม่กล้าเปิดตัวก็มีนะคะเนาะ ฉันแอบนะคะเนาะ อยู่มุมข้างๆเธอหนาอะไรเงี้ย แล้วก็วันหนึ่งฉันก็แบบสำเร็จแล้วนะ ฉันก็เลยเอาความสำเร็จมาฟาดหน้าเธออะไรเงี้ย โอ้ยอยากให้มาฟาดกันเยอะๆเลย